โอเคจ้ะเด็กๆ นี่ครูกิ๊กมาแล้วตามสัญญานะ สวัสดีเด็กม .หก ก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูกิ๊กจะทวนเรื่องลำดับเลขคณิตให้นะคะ ทีเนี้ยอยากให้เด็กๆอ่ะ ได้ทบทวนนะ แล้วก็ห้ามงอแง ฉันรู้มีคนแอบบ่น ห้าม ฉันแช่งนะ อ่ะ เดี๋ยวมาทวนก่อน ลำดับเลขคณิตนะคะ ที่เราเรียนไปเนาะ นี่อุตส่าห์ไปเลือกพื้น อุ้ยไม่สวยเลยอะเอาใหม่ได้ปะขอตัวอักษรตัวใหญ่หน่อยนะ ตัวหนานิดนึงนะ เงียบ นี่ นี่ โอเค อ่ะ เริ่ม อ่ะ ทีนี้มา ที่เราจะเรียนกันนะเรื่องลำดับเลขคณิตนะคะ ถ้าเด็กๆจำได้นะ เรียนไปแล้วแหละเนาะม .หก ม .หก เรียนไปแล้วนะคะลำดับเลขคณิตเนี่ยเรามีสูตรเนาะนะคะ เสียงครูกิ๊กอาจจะเบลอๆหน่อยนะ ง่วงนอนนะคะลำดับเลขคณิตสูตรก็คือ a n นะ เท่ากับ a หนึ่งนะคะ บวกด้วยเนาะ n ลบด้วยหนึ่งคูณด้วย d อันนี้ครูกิ๊กทวนให้ก่อนนะนะคะ อ่าทีนี้มาดูนะคะเอ่อที่ผ่านมาครูกิ๊กจะเคยสอนนักเรียนไปแล้วว่า เวลาเราหาพจน์ที่มันพจน์คือจำนวนพจน์ที่อยู่ไกลๆถูกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนทวนตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีสูตรที่สูตรเดิมสูตรนี้แหละนะคะ แล้วก็ทำโจทย์ที่มันแบบว่า up level ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครูกิ๊กจะพยายามควบคุมเวลาให้ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะคะ หนูจะได้ไม่เหนื่อยเกินเนาะอ่ะทวนก่อนนะคะ ตัวอย่างนี้นะ เอาแบบกำหนดลำดับเลขคณิตนะคะ นี่เป็นเลือกสีพื้นมาที่ถูกใจครูกิ๊กมาก คนอื่นครูกิ๊กไม่รู้แต่ครูกิ๊กชอบ โอเคปะ <laughs> ลำดับเลขคณิตเอา เอาเป็นจำนวนบวกก่อนละกันเนาะหนูจะได้ไม่เครียดมากเนาะแปดอ่ะ เอาเป็นอะไรสิบห้าแล้วก็ยี่สิบสองนะคะ อ่ะทีนี้มาดูนะ องค์ประกอบของสูตรอะนักเรียนจำได้ไหมคะ จะมีสามตัวที่ครูกิ๊กเคยตีกรอบให้หนูตรงนี้จำได้ไหมนะคะ ที่เรียนไปในชั่วโมงนะ ตัวแรกก็จะเป็น ตัวแรกก็จะเป็น n เนาะถูกไหมคะ ตัวแรกจะเป็น n ก่อน n อ่ะลืมเห็นไหมง่วงจนได้ จงหา a อะไรดีนะสามสิบกันละกัน a สามสิบนะคะ ตัวที่เป็นองค์ประกอบของในสูตรเนาะที่นักเรียนต้องหานะคะ ก็จะมีตัว n เห็นไหมแล้วก็ n หนึ่งนะคะ n หนึ่งก็คือตัวนี้นี่คนที่ไม่ได้เรียนก็คือตัวแรกถูกไหม n ก็คือตัวที่อยู่ติดกับ a ที่ห้อยลงมาตรงนี้นะคะ นี่นะอยู่นี่คือตัวที่เราหาอยู่นี่นะคะ นี่คือ n ส่วนค่า d นะคะ ค่า d ใครจำได้ มันจะเป็นพอมันเป็นชื่อลำดับเลขคณิตคือมันเพิ่มเท่าๆกันหมดนะคะ ค่า d ก็คือ เอาตัวนี้นะคะ คู่ที่ติดกันจริงๆ ที่ครูกิ๊กอาจจะในสอนในชั่วโมงครูกิ๊กจะบอกว่าเอา a สองลบด้วย a หนึ่งจริงๆก็คือ ตัวที่ติดกันนั่นแหละ เอามาลบกันนะคะอ่ะเพราะนั้นองค์ประกอบมีทั้งหมดสามตัวด้วยกัน ตัวแรกคือ n เนาะ n เท่ากับสามสิบ นะคะ a หนึ่งก็คือตัวแรกเลข แปดนะคะ แล้วก็ค่า d เนี่ย คือเจ็ดถ้านักเรียนสังเกตนะตรงเนี้ยแปดไปสิบห้าเนี่ย ตรงนี้ก็คือบวกด้วยเจ็ด สิบห้าบวกอีกเจ็ดก็เป็นยี่สิบสองเห็นไหมคะเนี่ยมันจะตรงเนี้ยเราเรียกว่าผลต่างร่วม ตรงนี้คือค่า d จากนั้นเราพอเราได้แล้วเราก็มาแทนในสูตรนะ นะคะ เดี๋ยวครูจะครูกิ๊กจะให้ทำแบบโจทย์ที่เป็นเลขลบ แต่ว่าเดี๋ยวทวนแบบว่า ลำดับเลขคณิตที่โจทย์เป็นการบวกก่อนอ่ะมาเริ่มนะคะ จาก an เท่ากับ a หนึ่งบวกด้วย n ลบด้วยหนึ่งคูณ d นะคะ แทนค่าลงไปเลย an ก็คือ a สามสิบถูกไหมคะ a หนึ่งก็คือแปด บวกด้วยสามสิบลบด้วยหนึ่งแล้วก็คูณด้วยค่า d ก็คือ เจ็ด คนที่ไม่ได้เรียนหรือว่าแอบหนีครูไปนะหย่องอยู่ไหมหย่องจะเปิดดูไหม <laughs> ตรงนี้นะคะจะได้แปดบวกกับ ยี่สิบเก้า คูณด้วยเจ็ด ค่ะ ตรงนี้ได้แปดบวกกับ สองร้อยสิบลบไปเจ็ดเหลือเท่าไหร่สองศูนย์สาม เท่ากับ สองหนึ่งหนึ่งอ่าเพราะฉะนั้น a สามสิบของนักเรียนก็จะได้ เท่าไหร่ลูกสองร้อยสิบเอ็ดเนี่ยก็จะเป็นคำตอบแล้วนะคะ จริงๆมันง่ายนะ มันไม่ยากนะนะคะเสร็จอ่ะทีนี้มาดูแบบโจทย์ที่มันเป็นแบบว่าเลขลบบ้างนะคะ เลขลบนักเรียนอาจจะงงนิดนึงแต่ว่า ค่อยๆ เดี๋ยวครูกิ๊กจะพยายามอ่าทำโจทย์ที่มันมีลักษณะคล้ายๆกันเนาะอ่ะกำหนดนะคะ ลำดับเลขคณิต นักเรียนสังเกตนะ พอเราหาตัวเลขที่มันอยู่ไกลๆอ่ะย้อนกลับมาโจทย์ข้อเมื่อกี้นะคะ มันเป็นการบวกหมดเลยเห็นไหมแปดแล้วก็บวกเจ็ดอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ นั่นหมายความว่าตัวไกลๆก็ต้องมีค่าเป็นบวก ถูกไหมนะคะ แต่ถ้าโจทย์หนูมันเป็นลบโดยภาพรวมทั้งหมดอ่ะคำตอบที่มันอยู่ไกลๆมันก็ต้องเป็นลบ ถ้าเราหาแล้วไม่ติดลบแสดงว่าเราหาผิด อันเนี้ยเราคิดแค่นี้ก่อน โจทย์เป็นบวกอ่ะคำตอบมันก็ต้องแบบเป็นบวกเพราะมันบวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้า นักเรียนห้ามแซวนะครูกิ๊กรู้แล้วว่าตอนนี้ครูกิ๊กง่วง แต่ถ้าโจทย์มันเป็นลบลบลบทั้งหมดเนี้ยเลขที่มันหาไกลๆมันก็จะติดลบนะคะอ่ะลองมาดูนะกำหนดลำดับเลขคณิต ลบสามเอาง่ายๆก่อนนะลบห้า ลบเจ็ดอ่าโอเค จง หา A สี่สิบอ่ะ สามองค์ประกอบที่หนูต้องมีนะคะ มีอะไรบ้างนะ จำได้ไหมตัวสีแดง มีค่า n แล้วก็มี a หนึ่ง แล้วก็มีค่า d นะคะ เริ่มเลยนะ n ก็คือตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้ตัว n นะ n ก็คือสี่สิบ นะคะ a หนึ่งคือ ลบสามส่วนค่า d นักเรียนสังเกตนะลบสามไปลบห้าเนี่ยมันไม่ใช่บวกสองนะลูก นะคะมันเป็นเครื่องหมายลบถูกไหมมันมันต่างกันสองจริงแต่มันแบบเป็นเลขติดลบเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือลบสอง นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็อีกลบสองแบบนี้เดี๋ยววันนี้ครูกิ๊กจะให้โจทย์ในลักษณะแบบนี้พวกหนูจะได้แบบ ทำได้โอเคปะแล้วเดี๋ยวเวลาเราเจอกันเรื่อยๆนะคะนักเรียนก็จะทำได้มากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นค่า d คือลบสองนะลูกไม่ใช่สองเฉยๆถ้าสองเฉยๆคือเลขบวกแต่ตอนนี้มันเป็นเลขลบนะ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูต่อนะคะ อ่ะทวนสูตรอีกรอบนึงจาก เอ เอ็น นะคะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบด้วยหนึ่งคูณ d อ่ะแทนค่ากันนะ ก็จะได้ a อะไรลูก a สัก a สี่สิบขอโทษค่ะ a สี่สิบ นี่ มีเมาส์ปากกาอะไรเตรียมพร้อมเลยนะเห็นไหม a สี่สิบนะคะก็จะเท่ากับ a หนึ่งก็คือลบสามอ่ะทีเนี้ยต้องระมัดระวังแล้วเพราะมันเป็นตัวเลขติดลบนะ บวกด้วยค่า n นะคะก็คือตัวนี้นะ ไม่ติดลบนะลูกตัว n ตัวนี้คือจำนวนลบสี่สิบลบด้วยหนึ่งแล้วก็คูณด้วย ลบสอง นะคะ อ่ะตรงนี้ครูบอกแล้วนะตัวแรกไอ้ที่เป็น a หนึ่งเก็บไว้สุดท้ายเก็บไว้ก้อนสุดท้ายนะคะอ่ะต่อมาบวกด้วยสี่สิบลบไปหนึ่งเหลือ สามสิบเก้าอ่าทีนี้เป็นปัญหาที่เด็กๆอ่ะจะไม่ชอบละนะคะไอ้ตรงนี้คูณกันได้เท่าไหร่ หนูคูณเหมือนตัวเลขปกติเลย นะคะหนูคูณเหมือนตัวเลขปกติทุกอย่างยกเว้นคำตอบของมันอ่ะเอาลบสามมาไว้ที่เดิมก่อน มาไว้ตรงนี้ก่อน ทีนี้อ่ะอันนี้คูณกันได้เจ็ดสิบแปดถ้าคูณเหมือนตัวเลขปกติถูกไหมแต่ให้นักเรียนสังเกตนะคะมันจะมีตัวหนึ่ง ที่มีเครื่องหมายลบถูกปะ เนี่ย ไอ้เครื่องหมายลบตรงนี้แหละส่งผลนะคะถ้าจำไว้เลยนะลูกถ้ามันจับคู่กันคูณนะคะแล้วมีตัวหนึ่งติดลบ คำตอบตรงนี้จะต้องติดลบด้วยนี่ แบบนี้ ลบตัวนี้ส่งผลตลอด เพราะมันมีลบตัวหนึ่งคือมันมีความแตกต่างอ่ะมันไม่ได้เป็นพวกเดียวกันสามสิบเก้าคือจำนวนบวกส่วนลบสองคือจำนวนลบโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นพอมันคูณกันอ่ะมันก็เลยกลายเป็นติดลบโอเคไหมอ่ะเอาใหม่นะถ้ามันคูณกันมีตัวเลขสองตัวใช่ไหมอย่างโจทย์ข้อนี้ก็คือสามสิบเก้าเห็นไหมคะสามสิบเก้าก้อนนี้คูณกับลบสอง สามสิบเก้าเป็นจำนวนบวกลบสองเป็นจำนวนลบนะคะมันก็จะคูณกันได้เป็นติดลบ โอเคปะก็จะได้เท่ากับลบเจ็ดสิบแปดอ่ะทีนี้แล้วมันบวกกันได้เท่าไหร่นักเรียนจะชอบท่องว่าลบลบเป็นบวกลบลบเป็นบวกนะคะซึ่ง มันก็มีการคำว่าถูกแต่ว่ามันไม่ได้ถูกทั้งหมดทีเนี้ย ดูก้อนนี้ก่อนนะเดี๋ยวครูจะให้โจทย์ในลักษณะนี้ทั้งหมดหนูจะได้แบบ ทำเป็นทีละสเต็ปไปเนาะลบสามบวกด้วยลบเจ็ดสิบแปด เอาง่ายๆเหมือนหนูติดลบอะเหมือนหนูแบบมีเงินติดลบติดลบอยู่สามบาทแล้วก็ติดลบเพิ่มอีกเจ็ดสิบแปดบาท ถูกไหมทำไมถึงครูพูดทำไมครูถึงพูดว่าติดลบเพิ่มเพราะว่ามันเป็นมันบวกเข้ามาเห็นไหมคะ ตัวเนี้ยมันบวกเข้ามาก็คือ ติดลบเพิ่มนะอ่ะก็เอาเจ็ดสิบแปด ติดลบสามแล้วก็เพิ่มอีกเจ็ดสิบแปดก็กลายเป็น ติดลบ แปดสิบเอ็ด แบบนี้ นะคะอ่ะเพราะฉะนั้น A สี่สิบก็จะได้เท่ากับลบแปดสิบเอ็ดซึ่งเป็นมันเป็นความเป็นไปได้ของโจทย์มากๆเพราะว่า เนี่ยเห็นไหมคะมันเป็นลบสามแล้วก็ลบห้าแล้วก็ลบเจ็ดเห็นไหมมันลบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกปะแล้วเราหา A สี่สิบ มันก็ต้องแบบตัวเลขเยอะขึ้นถูกไหมคะแค่นั้นเองลูกเอาแค่นี้นะคะคือโจทย์อ่ะหนูต้องเจอหนูต้องทวนเรื่องพวกนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องที่เดี๋ยวมันจะค่อยๆยากขึ้นแต่ว่าให้หนูอดทนก่อนโอเคปะนี่ ยี่สิบนาทีพอดีเลยแบบหัดสามข้อนะ โอเคปะ ห้ามงอแงฉันรู้พวกเธอจะเอาแค่สองข้อ อ่ะวันนี้นะคะแบบฝึกหัดของวันที่สิบเอ็ดพยนะ หกแปดนะคะ แบบฝึกหัดที่ไหนคุณกิ๊กจำไม่ได้อ่ะ หนูเขียนต่อเองนะแบบฝึกหัด เรื่อง เรื่องนะคะ ลำดับเลขคณิต ทวนเรื่องพวกนี้ก่อนนะ เอาสองข้อแล้วกันเดี๋ยวปวดหัวเนาะ โอเคปะอุ๊ย ใครโดนมือวะ นี่ครูกิ๊กอยู่ที่ห้องพยาบาลนะกำหนดลำดับเลขคณิต ลบสี่ ลบหก โอ้โห นี่เบอร์เนี่ยง่วงนอนจงหา A สี่สิบแปดอืมหนึ่งข้อนะ ข้อสอง อะดูดิ เนี่ยเบอร์จริงอันนี้คำตกคำว่าลำดับ ขอโทษนะคะ กำหนดลำดับเลขคณิต อะไรมือคุกกิ๊กออกไหมอะเริ่มไปแล้วล่ะ ง่วงด้วย แล้วก็ลบ อ่านี้แล้วกัน เอาสัก A หนึ่งหมื่นแปดพันได้ไหม จง A หกสิบโอเคนะ ได้นะ ได้นะคะนักเรียนทีเนี้ยให้นักเรียนตั้งใจนะ ถ้าว่างนะคะเที่ยงกลางวันบ่ายตรงไหนไม่ได้ซ้อมเนาะแล้วคุณกิ๊กจะตอนเนี้สิบห้าวันเนี้ยคุณกิ๊กก็จะอยู่ที่โรงเรียนกีฬาอยู่แล้วเราเจอกันอยู่แล้วนะคะโอเคนะอันนี้คลิปของม .หก นะจ๊ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะจ๊ะคนดีอย่าลืมเรียงรองเท้าด้วยนะบ๊ายบาย อุ้ยตกใจเลยหยุดก่อน